เออโลกูแจกสองตัวแล้วอ่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ หลังจาก
ตื้อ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 
ที่ ได้ทำการลงคลิปของกิ้งก่าไปแล้ว การอัพ status ของกิ้งก่าเลเวล80ไปแล้ว ก็วันนี้จะมาอัพของแมวบ้าง
เดือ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 
ดูกันเลย
ไอ้เหี้ยมันอ่ะ
ครับผมก็ แมวเวล80ตัวนี้ตั้งแต่
เพลง นี้เต้นอ่ะ
ของสาย A นะครับ สาย A ตัดที่แนะนำก็อัพลักตันเลย นำไปก่อนเลย ครับผมตามด้วยวิท AGI นะครับผม ที่เหลือเนี่ยแล้วแต่ได้นะ แต่ แมวตัวเนี้ย ความรักดันนะแล้วก็ตามด้วยเอจิ
ตื้อตื้อตื้อ
ใช่ไหมวะ เฮ้ยขออภัยครับวิทตันตามด้วยวิทนะครับแล้วก็ตามด้วยอิจิ
มึงบอกอีกแล้วสินะ
ครับผม ก็ไปที่ skill กัน นะประมาณนี้นะครับ ก็สาย A ก็อันนี้ สาย B ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็อัพแถวนี้เลย ที่เขาแมวตัวนี้ที่ไม่อัพ ulti เพราะว่า
เรากูขอเล่นกลางได้ไหมกูเวลไม่ทันแล้ว
เล่นสายลงดันหรือสายเวลนั่นเอง แต่
เวลหกละ
อย่าประมาทนะครับว่าแมวตัวนี้ไม่มี ulti หรือทำ
วินวอล์กเออใช่ไหมแต่แล้วกูก็
อะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเขาอัพแมวตัวเนี้ย เน้นไปอัพสาย C มากกว่าคือ ท่านี้นั่นเองโอ้โห
บอกแม่งเลยโดน
โหดไหมล่ะ
เออเฮ้ย
ก็คือ ที่แมวตัวนี้อัพท่านี้ไปเพราะว่าแคคทอนนะครับทำล้มปุ๊บก็
ตามไม่ได้บวกเว้ย
ถ้าทำมาหากินของแมวนั่นเอง <laughs> โอเคอะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว นะครับ ขอจบการ บ๊ายบาย เป็นเท่านี้ครับ ครับ